สองหลักการของชุมชน โคเดียม แป๊บนึงเอาใหม่ เอาใหม่ <laughs> เริ่มใหม่ นี่ต้องอย่างนี้ พออยู่ในคลิปมันจะพูดอยู่อย่างนี้เลยนะครับ เจ้าของแบรนด์เขาเห็นนี่ป๊าดกูมามักแค่เนาะเขาก็สิว่าอย่างที่ <coughs> เอาอีหลีกัน แอดมินเอาขึ้นมาอีกหน่อยพี่ครับ โอเค สวยงามเริ่มนะครับ 1ภาพรวม 2หลักการของชุมชน นะครับ 3ความปลอดภัย และสวัสดิการของเยาวชนนะครับ 4ความปลอดภัยและสุขภาพกาย 5สุขภาพจิตและเชิง